สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธี อ่าเจาะกระดุมนะคะกระดุมเป็นกระดุมผ้านะคะเป็นกระดุมกุ้นเนาะอ่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเจาะกันแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องรีดด้วยเนาะอ่าเนี่ยกระดาษนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็คือผ้าที่เราจะทำมาอ่ามากุ้นนะคะจะนำมากุ้นกระดุมเนาะแล้วก็นำผ้าวีละเน่หรือว่าผ้ากาวก็ได้นะคะอ่ามาอัดติดตรงนี้ก่อนนะตรงนี้เป็นผ้าสี่เหลี่ยมก็คืออ่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะตรงๆเลยเนาะเราตัดมานะคะเท่ากับกระดุมที่เราจะจะอ่าจะเจาะนะอ่าตัวนี้มีเจาะสาม สามเม็ดนะคะเราก็จะนำอ่าตัวนี้นะคะผ้าอ่าด้านนี้เนาะอันนี้คือด้านกาวนะคะเราเอาผ้านะคะชนกับด้านนี้นะสำหรับตัวเสื้อนะคะก็จะอ่า ใช้ด้านขวามือนะคะนะสำหรับด้านขวาเนาะเพราะว่าผู้หญิงผู้หญิงต้องเจาะทางด้านขวานะคะผู้ชายก็จะเจาะด้านซ้ายเนาะเวลาวางนะคะเราก็จะให้เป็นแบบนี้นะคะ อ่าตรงนี้ก็คืออ่าทะแยงเนาะเราจะวางทะแยงแบบนี้นะคะ อ่าเราเวลาเราตัดเนี่ยเราตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้วเราก็วางทะแยงแบบนี้นะ อ่าทะแยงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้จักรนะคะเย็บนะเย็บตรงนี้เลยรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ต้องอ่าตรงมุมนะคะตรงมุมเขาเนี่ยเราจะเย็บถี่นิดนึงนะคะ อ่าเริ่มเย็บเลยนะคะจากมุมตรงนี้นะ อ่าตรงมุมนะคะอย่าลืมนะคะถี่นิดนึงนะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะก็ให้ใช้มือหมุนนะคะ จะหมุนตรงนี้เนาะหมุนตรงมุมนะคะตรงมุมเขาก็เราก็จะหมุนแล้วก็เย็บถี่นิดนึงนะ เย็บมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ จากนั้น ข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนะเป็นเหลี่ยมแบบนี้เนาะจากนั้นนะคะ เราก็ พลิกมาแบบนี้นะ แบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือนะคะนิ้วเนาะจับขูดเขานะเกลี่ยผ้านะคะให้เขาแยกกันแบบนี้นะคะ ให้เขาแยกกันแบบนี้เนาะแล้วก็พับมาแบบนี้นะคะ อ่าตรงนี้นะคะได้เท่าไหร่นะ เราก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะแบ่งครึ่งให้เท่าๆกันเนาะ นะคะใช้ด้วยสายตาก็ได้นะคะครึ่งให้เท่ากันนะแล้วเราก็คือพับตรงนี้นะคะให้เท่ากับครึ่งของตรงนี้นะ เนี่ยพับแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำ อ่า เย็บแบบนี้ได้เลยนะ อ่า แบบไม่ได้ ไม่ได้ไปรีดนะคะ ถ้ารีดข้างในก็คือแยกอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็จับนะคะ ดูให้ขนาดเนาะ เท่ากับครึ่งของรูกระดุมนะคะ หลังกระดุมเนาะ เราก็ใช้จักรเย็บเลยตรงนี้นะคะ ให้เขาชิดที่สุดนะคะ ให้ชิดกับริมที่สุดเนาะ ตรงนี้นะคะ จับนะ จับแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็พับตรงนี้ให้ได้นะคะ เท่ากับสองด้านนะคะ เท่ากันชนกันนะคะ ก็จะมาปิดรังดุมพอดีเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จับแยกอย่างนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ที่เราเย็บนะคะ อันนี้นะที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะ เราก็จับแยกแบบนี้เนาะ ตัดนะคะ ตัดครึ่งนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิปนะคะ อ่า คลิปตรงมุมนะ ถ้าแยงออกไปแบบนี้นะคะ อย่าให้โดนเส้นด้ายที่เราเย็บนะคะ เนี่ย ถ้ามุม เราจะตัดทะแยงแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ทะแยงแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องรีดนะคะ ก็จับตรงนี้นะคะ ปลายนะคะ ของผ้าตรงนี้เนาะ มุดเข้าไปนะคะ อ่า มุดก็จะมาโผล่ฝั่งนี้เนาะ พอโผล่ขึ้นมาแบบนี้เราก็ดึง ค่อยๆดึงออกมานะคะ นี่ออกมาแล้วนะคะ เราก็จับตรงนี้นะ จับตรงนี้นะคะ ให้เขาเท่ากันเนาะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ ใช้เหล็กนะคะ ใช้เหล็กทองเหลืองหรือว่า กรรไกรก็ได้นะคะ ทุบตรงนี้นิดนึงเนาะ ให้เขาแบนนิดนึงนะคะ ตรงหัวตรงนี้เนาะ เขาจะแข็งนิดนึงนะคะ หนานิดนึงเนาะ เนี่ยเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุบตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วนะ พอเราเย็บอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกนะคะ พลิกตรงนี้เนาะ ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็เย็บตัดเลยนะคะ เราก็จะเย็บตัดตรงนี้นะ ตัดตรงนี้นะคะ อ่า ตัดตรงนี้นะ ตัดมาเลยอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องย้ำก็ได้นะคะ ตัดมาเลย อ่า แบบนี้เลยนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ ด้านนี้ด้วยเนาะ นี่ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดตรงนี้นะคะ ตัดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ เผื่อออกไปนะคะประมาณอ่ะ หนึ่งเซนถึงครึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้เนาะ เราก็จะตัดมุมตรงนี้นิดนึง อันนี้ใช้ด้ายสีอ่อนนะคะ เพื่อจะได้เห็นเนาะ จริงๆแล้วต้องใช้สีเดียวกันนะคะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้อ่ากระดุม ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะนะ ก็จะได้กระดุมแบบนี้นะคะ เป็นอ่าเป็นกระดุมที่กุ้นผ้านะคะเนาะ พอเราเจาะเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมารีดนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ อ่าเป็นกระดุมนะคะ กระดุมอ่ากุ้นผ้านะคะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีกุ้นกระดุมนะคะ ก็หวังว่าคงคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะคะเนาะวิธีกุ้นกระดุมผ้าแบบง่ายๆนะคะเนาะสำหรับเสื้อนะคะเข้ารูปนะคะเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ